ในท่านมาเนี่ยคนไปจะเกลือมัน
เวลาโซ่ทีเดียวก็เชื่อแหละ
ห้องรถขาดุไม่ได้ขาไม่ได้ขาขึ้นดึงกันกูมือกูมือโอ้ยพ่อ เอาหุ่นมัน
เงี้ย แต่จะขับรถขี่หลังก็ขี่หลังก็ได้มันไหว
โอ้ยคือห้ามเอ้ยลูก
ก็ได้มันไหว
บ่ทุกกินน้าหรอก
จะถามลูกมันพูน
เพราะว่าผู้แม่นอีก
อ้าวไม่กินน้าบ่
บ่
บ่กินน้าไปไปบ่ข้างล่างอ่ะ
เอ้าจะถอยหลังดิ
ถอยหลังกินน้าได้ไปก่อนเนี่ย
เอ้ยจะมือกันนะ
บ่เสมอดอกบ่บ่บ่
เอา
จะข้ามไม่ไปเฮ็ดฝรั่งเนี่ยเขาฮาลิดได้ นอลูกพี่
จะกินกินจะในเที่ยงจันทร์คลองแล้วคนแล้ว
แม่น
ห้ามห้ามว่าว่าได้กินน้ากินล่างเนาะ ไม่ได้เคยมีเนาะ ห้ามแม่ห้ามมันผลบ้านแม่ห้ามแม่ก็บอกว่าผมว่า
กินแบบไปปอก่อน
ห้ามว่า
ไม่เองตัวนั้นจะไปพ่อมาหอยมือเดียวนะ ตอนตัวไหนตอนตัวจะพัดวายาเนี่ยเออ
ไม่กินดิ
บอกไม่ให้ล้าง
อันนั้นบ่
บอกคืนไป
ในโลกนี้ก็ได้ไหวกูโม ไปเงี้ย
ลูกพี่ ลูกเคยไปเมีย
นอนตัก
ตากระยามันติดลูกเคยมันลูกสูบ
เอ้าไว้หมดตา
นั่นแหละนะ ช่างลูกเคย
อุ้ย
เออชวนชวนหมูเบาหมู
อุ้ย ให้ล้านน้อยเลื่อนไง
เบาหมูมือส่งไว้บ่
อะไร
ให้ล้านน้อยเลื่อนไง
เวียกยามเวียก
ล้านหน่อย
บ่ล้านน้อยบ่
หน่อยดำหน้าได้
เออแม่นแล้วละหน่อยเท่าเลยก็หูแล้วละหน่อย
บ่บ่แม่นล้านใหญ่
ก็เห็นที่ฮะ
แม่นดิ ว่าเงี้ยไม่ใช่เขาไว้กูโม
ฮะ
ไว้กูโม
ฮะ
ไว้กูโม
ฮะ
ไว้กูโม
ยังไงว่ากูมูก็เป็นมาเที่ยว
บ่ มายังไง
เบิ่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ธุรกิจแนวไงวะธุรกิจแนวไงวะ
ฮะ
ธุรกิจแนวไงวะโอ้ยยังใส่บ้านนะโอ้ย
<laughs>
เลิกหน่อยตาเฉียบเลย ถ้าถูกใจหอม